ห้า ข้อสำหรับผู้เล่นสายเปย์ที่พลาดไม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเปย์สายเติมเงินกับเกมจริงๆนะครับผมถ้าเป็นสายฟรีอาจจะทำตามได้ในบางข้อ แต่ว่าคุณก็จะต้องพยายามมากกว่าคนที่เขาเติมเงินในวันแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า Ragnarok M Classic เนี่ยจะเปิดให้เราเล่นพร้อมกันนะครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันเปิดวันแรกด้วยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องของการเติมพาสนั่นเองครับสำหรับพาสเกม Ragnarok M Classic เนี่ยก็จะมีให้เติมเนี่ยสองแถวเลยนะฮะทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามนะครับอ่าตรงนี้นะครับทำไมถึงจะต้องเติมวันแรกนะครับเนื่องจากว่าตัวพาร์ทเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จากการทำ quest นั่นเองนะครับแบบแถวสองก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แถวสามก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับอ่ามันเลยทำให้ถ้าเกิดคุณเติมตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันเป็นวันแรกคือมันต้องเดิน quest เยอะอ่าคุณก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี จากตรงพาร์ทเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับทำให้คุณอาจจะเวลได้มากกว่าคนที่เขาไม่ได้เติมพาร์ทนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือการที่เราเติมพาร์ทเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บแต้มพาร์ทได้มากขึ้นต่อสัปดาห์ด้วยด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยเปิดมากลางเดือนเลยนะครับและพาร์ทเกมเนี่ยครับมันจะเป็นการเปลี่ยนทุกเดือนเนาะอ่าต้นเดือนทุกต้นเดือนก็จะมีการเปลี่ยนพาร์ทเปลี่ยนพาร์ทเพราะฉะนั้นวันแรกที่เกมเปิดเนี่ยคุณก็จะมีเวลาทำพาร์ทได้แค่ประมาณสองสัปดาห์เท่านั้นเองเพราะเปิดเดือนกุมภาด้วยและเปิดวันที่สิบสี่ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นพาร์ทเป็นอะไรที่ผมมองว่าควรจะเติมเป็นอย่างแรกเลยนะครับถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ตีกลมๆไปเลยนะผมว่าสองแถวรวมกันประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเติมกับ Pay to Win Top Up ก็จะถูกลงกว่านี้ด้วยครับข้อที่สองครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์ในการฟาร์มนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่พอนเทล่าแล้วนะครับเดินตรงมาจากข้างล่างนะครับหันมามองทางซ้ายจะเจอกับคุณลุงคนนี้นะครับอ่าให้เราคุยกับคุณลุงนะครับแล้วก็มาดูที่หัวข้อที่เป็นรูปดาบตรงนี้นะครับอ่าอันนี้มันจะเป็นของที่ใช้สำหรับการฟาร์มนะครับเพราะว่าของแต่ละชิ้นนะครับก็จะมีการบวกทั้ง Job อี เอ็กซ์ พี แบบนี้ฮะอ่าเนี่ยเสื้อโล่ผ้าคลุมเนี่ยจะบวก Job อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือถ้าเป็นรองเท้าก็จะบวก Base อี เอ็กซ์ พี ประดับก็จะบวก base EXP ก็จะมีแยกเป็นประดับเวทประดับกายอะไรแบบนี้นะครับบวก base นะครับแล้วก็อุปกรณ์อาวุธนะครับก็จะบวก base EXP เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเปย์หรือใครที่เติมเงินไว้แล้วตอน ซี บี ที แล้วคุณมีเงินเซนีมากเพียงพอนะครับคุณก็สามารถที่จะมาซื้อตัวนี้เพื่อทำให้คุณเนี่ยเก็บเลเวลแล้วก็เก็บ job ได้ไวนั่นเองนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเก็บเลเวลไว job ไวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนคลาสได้ไว เพื่อนๆก็จะมี stamina ในการฟาร์มที่เยอะขึ้น คุณก็จะหาทรัพยากรได้เร็วกว่าคนที่เขาเลเวลช้านั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ถามว่าสายฟรีที่ไม่ได้เติมเงินสักบาทเดียว หรือไม่ได้เติมตอน ซี บี ที เนี่ยสามารถทำได้ไหม สามารถทำได้นะครับ แต่คุณก็จะต้องไปเดินเก็บกล่องตามเมืองนะครับเพื่อเปิดหาเงินเซนีมาซื้อตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะใช้เวลามากกว่าคนที่เขาเปย์ได้เลยนั่นเองครับ และข้อที่สามครับคือเรื่องของแฟชั่นกลางพรครับทำไมถึงจะต้องซื้อวันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับ ที่กลางพอนเทล่าเนี่ยจะมีเจ๊หัวชมพูคนนี้ที่จะขายแฟชั่นนะครับให้เราเนี่ยได้จับจองกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแฟชั่นเหล่านี้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันที่ หนึ่ง วันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ และเกมของเรานะครับเปิดวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ นั่นหมายความว่าแฟชั่นที่จะมีให้ซื้อในวันที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ยมันจะขายแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้ามันเป็นแฟชั่นที่มันดีมากๆ หรือว่ามันตรงกับสายที่เราจะเล่นมากๆเนี่ยเราก็ไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับ ตรงนี้สายฟรีก็อาจจะทำได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความขยันในการสร้างตัวละครหรือว่าอ่าไปเก็บเซนนีต่างๆนะครับอ่าก็อาจจะซื้อได้แค่ชิ้นหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ แต่ถ้าสายเปย์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะซื้อได้หมดเลยนะครับตามกำลังทรัพย์ที่คุณจะซื้อนั่นเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแฟร์ประมาณ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือจะมีอันเนี้ยหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าตอนเปิดมาของเราเนี่ยจะเป็นแฟร์อะไรแล้วมันดีหรือเปล่านั่นเอง และอันเนี้ยที่ผมมาเตือนเพราะว่าถ้าเกิดคุณพลาดไปแล้วนะ สมมติวันที่ สิบสี่เนี่ยคุณไม่ยอมซื้อวันที่ สิบห้าปุ๊บมันเปลี่ยนแฟชั่นเลย ไอ้แฟชั่นที่ขายวันที่ สิบสี่เนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับผมว่ามันจะวนกลับมาเมื่อไหร่ แล้วมันอาจจะทำให้บางอาชีพหรือบางสายที่คุณต้องเล่นเนี่ยเสียดายไปเลยก็ได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับคือเรื่องของ Black Market นั่นเองนะครับสำหรับ Black Market เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เติมเงินเยอะระดับหนึ่งละกันนะเพราะว่ามันจะใช้เงินเยอะในหัวข้อนี้นะครับในเมืองพอนเทล่าเนี่ยจะมีคนที่เขียนว่าเป็น Black Market นะครับหรือว่าใส่หมวกกล่องแบบนี้นะครับอยู่กลางพอนนะข้างล่างก็มีนะครับอ่าคนนี้เนี่ยเมื่อเราคุยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเขามีขยะ monster ขยะหลายระดับนะครับขายให้เรามากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งขยะเหล่านี้เนี่ยราคาเนี่ยมันจะเป็นประมาณ สาม เท่าของราคาในตลาดครับอ่าอย่างเช่นตัวใบสโมกกี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ใช่ไหมแต่ว่า Black Market เนี่ยจะขายอยู่ที่ สี่แสน นั่นเองนะครับอ่าสาเหตุที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์เยอะๆหน่อยเนี่ยคุณมาซื้อของพวกนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับเนื่องจากว่าของพวกนี้ครับในช่วงแรกนะครับราคามันจะถูกนั่นเองนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครไปล่าบงล่าบอสอะไรกันเยอะเนาะ Day one เนี่ยราคามันก็จะเป็นราคาเริ่มต้นที่ถูกนั่นเองนะครับถ้าเกิดคุณซื้อเหมาไว้ได้อย่างละห้าชิ้นห้าชิ้นห้าชิ้นเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีทรัพยากรแล้วก็เอาไปอัพขั้นเอาไปอัพอ่าบริจาคกิลได้หรือเอาไป craft นู่น craft นี้ได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณรอให้เกมมันผ่านไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยอ่าแล้วทำให้พวกขยะพวกนี้มันเป็นที่ต้องการมากขึ้นเนาะเพราะว่าคนมันก็ต้องอัพของไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยะพวกนี้มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆพอขยะพวกนี้แพงขึ้นเรื่อยๆใน Black Market เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับอ่าก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณแบบเปย์เยอะหน่อยเนี่ยคุณสามารถมาเหมาพวกขยะบอสตรงนี้จาก Black Market ก่อนได้เลยก่อนที่มันจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ากลางเกมเนี่ยของเหล่านี้จะแพงขึ้นทั้งหมดเนื่องจากว่าทุกคนจะต้องใช้อัพขั้นต้องทำบูปินต้องทำเฟอร์นิเจอร์บ้านต้องบริจาคกิลมันใช้เยอะมากๆนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสาย slow life จริงๆนะแบบว่าอุ้ยฉันไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะต้องรีบเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็อาจจะรอ late game เลยที่คนอัพของไปหมดแล้วแล้วก็ของเหล่านี้เนี่ยราคาเริ่มตกนั่นเองครับและข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่องของตลาดกลางนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันแรกเนี่ยตลาดกลางมันก็จะยังไม่มีของอะไรเลยถูกไหมครับแล้วก็รอให้แต่ละคนเนี่ยไปฟาร์มมาบ้างไปสุ่มการ์ดบอสมานะครับไปล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาของมาขายนะถ้าวันแรกใครว่างๆเดิน quest สักแป๊บๆแล้วว่างแวะมาดูตลาดเนี่ยแนะนำให้แวะมาดูนะครับเพราะว่าของบางชิ้นหรือว่าการ์ดบางใบเนี่ยราคามันก็ยังไม่สูงมากนะครับถ้าเพื่อนๆมีเงินหรือว่าดึงเก็บไว้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกการ์ดเขียวการ์ดฟ้าที่ราคายังไม่แรงมากจะน่าดึงมากในช่วงแรกนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงที่เกมแจกการ์ดบอสแล้วทุกคนอยากทำการ์ดดาวคนก็จะมาแห่กันดึงการ์ดเขียวการ์ดฟ้าเพื่อนำไปย่อยราคาตอนนั้นเนี่ยก็จะติดประมูลแล้วก็ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นสายรีบอยากจะแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวพอได้การ์ดบอสมาเรามีทรัพยากรพร้อมหรือพอเราจะสุ่มการ์ดบอสเรามีทรัพยากรอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็สามารถที่จะหาจากตรงนี้มาใช้ได้นั่นเองไม่ต้องไปแย่งกันตอนหลังโอเคครับและนี่ก็จะเป็นห้าข้อสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเปย์นะครับที่ไม่ควรพลาดในวันแรกเลยนะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนสายฟรีสายเติมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของ Ragnarok M Classic ครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ